หายหน้าหายตาไปจับงานเบื้องหลังซะนานเลยนะคะ อดีตนางร้ายหน้าสวยอ๋อมสกาวใจ ที่เทเวลาส่วนใหญ่ให้กับงานพิธีกรและรายการทีวี ที่ลงทุนผลิตเองค่ะ รวมทั้งธุรกิจทัวร์ต่างประเทศที่กำลังไปได้สวยด้วย แต่แว่วว่าเร็วๆนี้กำลังจะมีผลงานละครให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันบ้างแล้วล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ สาวอ๋อมยังประกาศข่าวดี เตรียมลั่นระฆังวิวาห์กับแฟนหนุ่มนอกวงการ เออาทิตย์ หลังคบหาดูใจกันมากว่า สิบ ปีแล้วล่ะค่ะ
ปีหน้าค่ะ
คือแน่นอนชัวร์แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่คิดว่าคิดว่าชัวร์แล้วแหละเพราะว่าเพื่อนๆก็แต่งกันไปหมดแล้วมีลูกมีเต้ากันไปหมดแล้วรุ่นน้องรุ่นน้องอะไรแบบนี้เนาะเราก็น่าจะปีหน้าค่ะปีหน้าแน่นอนระยะเวลามันนานมาแล้วสิบปีเนี่ยเขาคงเห็นแล้วแหละว่าคือสามารถดูแลเราได้อะไรแบบเนี้ยเออไว้ใจมากกว่า ช่วงนี้ยังไม่ได้เตรียมอะไรก็คือคุยคุยกันดูดูแผนๆไว้ แต่ว่าช่วงปีหน้าอาจจะต้องต้องเตรียมอะไรนิดหน่อยค่ะ
แม้จะเตรียมมีครอบครัวพร้อมเดินหน้าเปิดอู่ผลิตทายาททันทีหลังแต่งงานนะคะ แต่สาวอ๋อมก็ยังไม่คิดจะวางมือจากงานวงการบันเทิงค่ะ ขอ make money ไปเรื่อยๆ เพื่ออนาคตของลูกค่ะ